ภูเขา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะครับ ก็ เขตทั้งหมดนี่นะครับศูนย์ปฏิบัติ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานธรรมจันทปภาในพระสังฆราชูปถัมภ์นะครับ พื้นที่นะครับค่อนข้างกว้างใหญ่ ตรงไปใช่ไหมครับในแผนที่ใช่ไหมตรงไปใช่ไหม
มันมีเลี้ยวนี่ไง
เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมลองดูดิ
มันมีเลี้ยวข้างหน้านี่ไงเลี้ยวขวาข้างหน้า มันมีเลี้ยว
ตรงไปมั้ง
ก็ต้องตรงไปสิตรงไปก่อนแล้วก็ไปเลี้ยวเนี่ย
ตรง โอเคครับ
เข้าประตูนี่
บรรยากาศเต็มไปด้วยสวนผลไม้อ่ะนานาชนิดเลยนะครับ มีสระน้ำด้วยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอช้างหรือเปล่า
เอาค่อยเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวไปนี่เหรอตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ไง
ไม่เลี้ยวขวาครับนี่ไงสำนักปฏิบัติธรรมนี่ทางนี้ทางนี้
อ่า
ทางนี้ถึงจะถูก นี่ถูกแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
อ๋อ เราก็เลี้ย วซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยว
ค่ะ
ที
ซ้ายนะครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย10 เมตร
นี่ศูนย์วิปัสสนา ธรรมจันทปภาโอ้โหที่นี่กว้างใหญ่มากเลยครับ
เอามาดูกันเลยนะ
โอ้กว้างใหญ่มาก
หลายหลายเลี้ยวหลายซอย
เหมือนเป็นลักษณะเขาปลูกป่าเลยนะครับเนี่ย
ถึงแล้ว อยู่ทางซ้ายศูนย์
ทางซ้าย
นะ
แยกขวาแยกขวาค่ะ
ตกลงเลี้ยวไหน
เขาบอกว่าอยู่ทางซ้าย
อยู่ทางขวาฮะนี่
เออ
ขวานี่
มันบอกว่าซ้าย
ก็แยกขวา
นี่ขวานี่
อืม
นี่
โหถนน
นู่นใช่ไหม
นู่นไง
โอ้ยที่อยู่บนเขาเลย
นั่นไงเจอแล้ว
ที่เรามองเมื่อกี้ที่ว่าอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยอยู่บนเขาอยู่บนเขาเลยฮะ
เออ มันอยู่บนเขา
เป็นดอก ไม้แล้วเราจะตกเขาไหมเนี่ย
โอ้โห
แต่เราไม่ตกเรา
บนเขาเลยโอ้โหสวยมากเลยดูสิ
ดอกไม้
เออลุงออสปีนปีน
คะดูสิ โอ้ย
นะดอกไม้สวย
เออปีนเนินปีนเนิน
เนี่ยผมเอากระจกลงข้างนอกเย็นเจี๊ยบเลย
เออลมเข้ามาเย็น
นั่นไงเจอแล้ว
เนี่ยจันทประภาโอ
อ่าตะดืด
้ จบแล้วนี่จบแล้วจบแล้วจบแล้วนี่
ศูนย์ปฏิบัติ กรรมฐาน จัน
จบแล้วก็ออกได้นะ
ทปภานี่แห่งนี้
เราก็ปล่อยเขา
เอาไป
นี่ฮะ
ที่จอดรถโดนด้านซ้าย
จอดรถด้านซ้ายใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงเขาเขียนไว้หรือเราจะขึ้นไปข้างบนเลย จุดที่จอดรถ
อืม
ไม่แล้วเราจะเอาจุลินทรีย์ลงอ่ะ
ต้องเอาไปลงก่อนนั้นเราก็ถือไกลนะ
ไม่รู้ต้องถามแม่ชีก่อนไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเราจะโทรถามก่อนนะ
เออว่า
อ่า
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ สำนักปฏิบัติธรรมจันทปภา
โป่งน้ำร้อน
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีวันนี้เราอยู่กับคุณป้าชื่อ
บุญเพ็ญค่ะ
คุณป้าบุญเพ็ญนะครับแล้วก็คุณพี่
อมรค่ะ
พ่ออมพรนะครับซึ่งวันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในสังฆราชูปถัมภ์นะครับของสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ทางคุณป้าบุญเพ็ญเนี่ยมีจิตที่อยากจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในการที่จะเปลี่ยนขยะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยให้เป็นดินเป็นปุ๋ยให้หมดเลยซึ่งมันมาตรงกับ
เศษอาหารมีมากอะค่ะ
ซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ของจุลินทรีย์จิตอาสาตัวนี้ แล้วสถานที่แห่งนี้ท่านก็เห็นแล้วว่ามีผลหมากรากไม้มากเหลือเกินเพราะเป็นสถานที่ค่อนข้างอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วขยันมากมีฝูงช้างมีอะไรเข้ามามีทั้งทุเรียนมังคุดผลหมากรากไม้ล่อไปหมดเลยซึ่งเศษอาหารที่นี่เยอะอยู่แล้วจะมาตอบโจทย์เลยว่าต่อไปเศษอาหารจะไม่ต้องทิ้งโดยใช้จุลินทรีย์จิตอาสาเนี่ยเปลี่ยนเป็นปุ๋ยซะภายใน13วันตามหลักสูตรที่นี่ก็ได้เตรียมถังไว้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีแมลงวันที่นี่ค่อนข้างจะมากและจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับจะทำให้แมลงวันหายไปและจะเรื่องกลิ่นเหม็นจะไม่มีอีกต่อไปเพราะฉะนั้นจะไปเข้า สิ่งสำคัญเลยที่คุณป้าบุญเพ็ญท่านตั้งใจเอาไว้อยากได้จุลินทรีย์ที่เนี่ยมาเป็นต้นแบบเพื่อจะได้ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ต่อไปในจังหวัดต่างๆซึ่งก็มีเครือข่ายหลายจังหวัดเหลือเกินแล้วก็เรียกว่าทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อุดรที่ขอนแก่นที่โอ้โหเยอะไปหมดเลยไว้อธิบายทีหลังทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนวิธีการขยายจุลินทรีย์ครับอันดับแรกครับเทหัวเชื้อ
เรา
โอเคครับเทลงไปให้ครบ
ไม่ได้เขียน เป็นหัวเชื้อไม่อยาก
ทุกถังเพราะเราจะเริ่มขยายตั้งแต่จุดนี้นะครับ ที่นี่เป็น สำนักปฏิบัติธรรมที่กว้างใหญ่มากครับท่านผู้ชมขับรถเข้ามานี่โอ้โหเรียกว่าตื่นตาตื่นใจบรรยากาศนี่ เย็นสบายเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยนะฮะ นะครับซึ่ง คุณป้าบุญเพ็ญบอกถูกใจมากตรงใจที่คิดเลยนะครับเพราะว่าวิธีการเปลี่ยนไอ้เศษอาหารต่างๆเนี่ยมันเป็นดินได้เร็วมากมันไปตอบโจทย์ในเรื่องของหนอนไม่มีแมลงวันจะหายไปและเป็นดินปุ๋ยได้เร็วมันก็จะได้ช่วยสิ่งแวดล้อมช่วยโลกเนี่ยคุณป้าเนี่ยจะพูดถึงโลกเราก่อนเลยภาวะโลกร้อนท่านเข้าใจทุกอย่างและมีวัตถุดิบเป็นน้ำฝนนี่สุดยอดเลยน้ำฝนนี่จุลินทรีย์ชอบไหมอย่าลืมถังใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวถังใหญ่ใจน้อยเดี๋ยวเทให้ถังใหญ่บ้างนะครับ
ขยายมาขยาย
เทให้นี่เรามีโจทย์มาเพิ่มให้จิตอาสาเราช่วยยกนะครับเรามีโจทย์มาเพิ่มนะครับคือมีข้าวบูด <laughs> อันนี้บ้างอันนี้บ้างอันนี้บ้างเดี๋ยวก็น้อยใจ
เอามานี่เอาแถบนี้มาเนี่ย เดี๋ยวคนละถังมา
ข้าวบูดมาก็ข้าวเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับทีนี้ถังเนี้ย ทีนี้นะครับเอาใบไม้ใส่เยอะๆได้เลย
ต้องเอาใบไม้คลุม
เอานี่เทไปเลยดิ
ใส่ได้ โอเค
ใบไม้จะพอไหมครับ ใส่เยอะๆไปเลยปิดไว้ สุดยอดแล้วโอเคครับ นี่แหละฮะแค่นี้เอง ทีนี้คุณป้าครับ
คะ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้ามีเวลานะครับก็เอาจุลินทรีย์ที่มีอยู่เนี่ยก็มาลด ลงไปในตรงนี้บ้างนะวันสองวันแล้วแต่แรกๆเท่านั้นเองครับแล้วต่อไปก็ไม่ต้องก็ได้หรือถ้าอยากให้มันเร็วก็ราดบ่อยๆยิ่งดี เสร็จแล้วครบ10 วันขึ้นไป
ถึงความ
คุณป้าจะฟั่มตรงไหนให้ได้ประโยชน์ที่สุดฟั่มโคนต้นไม้จะได้ประโยชน์ที่สุด
อ๋อไม่เราจะเก็บไว้เป็นปุ๋ย
งั้นฟ้อมตรงนี้แหละ
ค่ะ
นะฟ้อมตรงนี้ปั๊บแล้วหลังจากฟ้อมแล้วอีกกี่วัน
3 วัน
ขึ้นไป3มันก็เปิดเอาถังไปใช้
อ๋อ 4 ก็ได้ 5ก็ได้ แต่นานมากก็ไม่เหลือดี ไม่เหลือปุ๋ย
เอาแสดงดู YouTube นี่คือถ้าฟ้อมไปแล้วถึง20วันกองทัพไส้เดือนจะยุเยี้ยไส้เดือนมันจะขึ้นมาดึงมาให้เปิด
หมดเลย
แต่ถ้าฟ้อมถึง40ถังอย่างที่ผู้ว่าทำให้ดูเนี่ยปรากฏว่าไส้เดือนกินหมด ยิ่งแล้วต่อไปไส้เดือนจะมาชุมนุมอยู่ตรงนี้ต่อไปจะไม่ถึง40วันมันจะหมดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วต่อไปถ้าฟ้อมอยู่ตรงนี้ประจำทุกปฏิกิริยาทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นดูทวีคูณเพราะเชื้อจะอยู่ที่นี่มากไส้เดือนจะมารวมอยู่ตรงนี้มากจนกลายเป็นดินมูลไส้เดือนหมดในบริเวณนี้
เพราะนั้นก็คือสรุปว่าอย่าให้เกิน
เกินยิ่งดีแต่ช่วงแรกๆไงช่วงแรกๆไส้เดือนยังไม่รู้ นะแต่บอกว่าถ้าปล่อยไประยะหนึ่งนะตรงนี้จะกลายเป็นกองทัพไส้เดือนมันจะเร็วกว่าปฏิกิริยาเพราะนั้นช่วงแรกป้าอาจจะยืดเวลาหน่อยก็ได้แต่ถ้าป้าไม่มีถังจริงๆก็30วันฟ้าม3วันเอาถังไปใช้พอเวลาถอดเอาถังไปใช้แล้วก็เอาจุลินทรีย์ราดปิดท้าย
ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนได้ อ๋อค่ะ
ไปนิดนึงมันจะทำให้ตรงนั้นเร็วขึ้นแล้วมันจะเหมือนในวิดีโอคือมันจะเป็นกองดินกองดินฟ้ามตรงนี้แล้วมันก่อนก็ฟ้ามตรงนั้นมาฟ้ามตรงนั้นตรงนั้นอีกแล้วก็ พอสังเกตว่ามันเป็นดินเรียบร้อยท่านก็ช้อน เอาพั่วเนี่ยช้อนกองดินนี้เนี่ย
เอาไปเก็บ
ไปใส่กระบะแล้วในกระบะนั้นถ้ามีใบไม้เนี่ยก็ใส่ปนมันจะพาให้ใบไม้ในกระบะนั้นไปกันใหญ่เลยคันนี้แล้วต่อไปก็เร็ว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 ขึ้นไปทวีคูณเลยประมาณนี้เขาเรียกต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆเป็นอนู ปรมาณูไปเลยนะครับประมาณนี้
โอ้ดีจังเลยค่ะ
แล้ววันนี้
เป็นไงวันนี้สมหวังหรือยังครับ
โอ้ อันนี้เวลานั่นแค่กำเดียว
อันนี้คือจุลินทรีย์ชนิดแห้ง
ค่ะ
นะครับคุณป้าเอาไว้ในกรณีที่มีความรู้สึกว่าจุลินทรีย์เนี่ย
เจือจาง
เจอจางฝ้าไม่ขึ้นทักทีใจร้อนว่าผู้ใหญ่สั่งเอา10,000 ขวดแล้วเงี้ยนะทุนนะเหมือนที่ฟาร์มปฐมเกษตรเนี่ยเขาเป็นแสนขวดแล้วเป็นแสนลิตรแล้วท่านก็เอาจุลินทรีย์เนี้ยอย่าเอามือสัมผัสนะเพราะว่ามันจะเหมือนอะไรมันยิบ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 
มันจะกินผิวหนังใช่ไหม
มันรู้สึกบางทีรู้สึกเจ็บด้วยซ้ำนะผมรู้สึกได้แต่ถ้าเกิดกรณีถ้าเราเผลอเอาเบอร์ไปโดนเขาแล้วเนี่ยเอา แอลกอฮอล์ล้าง ก็จะหายนะเพราะมันจะแรงตัวนี้จะแรงท่านเอาช้อนตักแล้วใส่ไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นคนอื่นผมจะบอกว่าท่องนะโมพุทธายะแล้วเสก <laughs> แต่ถ้าเป็นป้าปฏิบัติธรรมผมไม่ล้อเล่นอย่างนี้ก็คือตักช้อนหนึ่งแล้ววิธีการขยายหัวเชื้อวิธีการที่จะ ทำให้จุลินทรีย์ชนิดแห้งไม่มีหมดสิ้นทำไงรู้ไหมครับ ป้าก็เอาข้าวสารน่ะ ใส่ลงไปผสมเขย่าเขย่า มันก็จะ จากตัวนี้มันก็จะไปยึดข้าวสารตัวใหม่ง่ายไหม แต่มันมีเคล็ดลับหนึ่งไอ้จุลินทรีย์ที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ย
สำคัญกว่า
ป้าใส่ขวดเก็บไว้ขวดหนึ่ง
เก็บไว้ขวดหนึ่ง
มันเป็นหัวเชื้อ
ค่ะ
อย่าไปทำอะไรหมดเดี๋ยว
ไว้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
เปิดฝาหลวมๆมาเท่านั้นเองแล้วป้าเก็บไว้เก็บ
ไม่ใช่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวตามไม่ทันยายแก่แล้ว <laughs>
<laughs>
สมมติว่าเก็บไว้ขวดหนึ่งขวดนั้นต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็เขย่าหรือให้ข้าวเขากินหรือว่าเปิดฝาหลวมๆไม่มีอะไรอยู่ได้เป็นปีๆเลยฮะ
ยังไม่เข้าใจหมายถึงว่า ควรจะเขย่าทุกวันไหม
ไม่อาทิตย์ละครั้งก็พอ
ไม่ เขย่า
นานๆครั้งขับเคลื่อนบ้าง
แล้วก็ นานๆก็ให้อาหารนิดหน่อยเพราะว่าขวดอะ
ให้ ครับ มันนิดเดียว
ไม่ก็ต้อง ก็
ไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเพราะเขากินข้าวน้อยด้วย ก็เก็บไว้นาน เมื่อเขาเก็บไว้นานจุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแบบ
ก็เข้มข้น
เมื่อเกิดอะไรขึ้นเช่นคนเอาอะไรมาใส่จนตายหมดเลยหรือฝนตกหรือว่าคนทำหกก็เอาตัวนั้นมาเริ่มใหม่ได้ยังมีต้นฉบับอยู่
ค่ะอันนี้ต้องเก็บไว้
และถ้าจะทำจุลินทรีย์ชนิดแห้งต้องมีหัวตัวนี้อย่าใช้หมดเอาข้าวสารผสมตัวนี้แล้วเอาไอ้ขวดที่ผมให้เก็บไปเนี่ยเหยาะลงไป เขย่าเขย่าเขย่านึกออกไหม
อ๋อต้องหยอดในข้าวสารที่เอามาเป็น
ครับ แล้วมันจะซึมเข้าไปในนี้จะกลายเป็นจุลินทรีย์ชนิดแห้งที่ไม่มีวันหมด
ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์ไหมครับ
สุดยอดสุดยอด
เมื่อใดที่เรากินข้าวไม่หมด เมื่อใดที่เรากินข้าวไม่หมดเอาข้าวสุกนะมาตากให้แห้ง
แล้วมาปนกับอันนี้
ก็ได้อีก
แล้วอัน
เห็นไหม
คือต้องปิดสนิทใช่ไหม
ตอบโจทย์
หรือไม่
ได้หมดเลยตัวนี้มันแห้งแล้ว
ก็คือหมายถึงว่า
แต่ถ้าช่วงที่คุณ
จะให้อากาศเขาไหมหรือว่าปิด
ไม่ต้องให้อากาศเลยแต่จะให้อากาศตอนที่ป้าเนี่ยเหยาะน้ำลงไปขลุกขลิกกับข้าวสารตัวใหม่ที่ใส่ผสมนั่นน่ะจะเกิดความชื้นใช่ไหมปฏิกิริยาต้องเปิดให้เขาระเหยให้แห้งนี่ไง
จะใช้ อ๋อตอนที่จะผสมใหม่
ทัก 3-4 วันเหลืออาทิตย์แล้วเนี่ยพอแห้งแล้วก็ปิดเก็บไปนานแสนนานเลยแต่ถึงแม้จะปิดเก็บป้าก็มองเห็นว่าขวดใสมีความรู้สึกว่ามีฝ้าขาวขึ้นแสดงมีความชื้นเมื่อไหร่ป้าเปิดฝาแล้วเขย่าไม่ใช่เขย่าก่อนแล้วเปิดฝาทิ้งไว้เพื่อให้น้ำระเหยออก
ปิดทีหลังทีหลังนั่นก็ต้องปิดอย่างเดิม
ใช่ตราบใดที่ไม่มีแห้งๆเงี้ยไม่ต้องรอปิดนานไป100 ปี
ค่ะ
ไม่ให้อากาศเข้า
แต่
ถ้ามีความชื้นเมื่อไหร่
มีความชื้นจะเกิดจากอะไรจะเกิดเป็นฝ้าสีใหญ่ๆสีขึ้นเนี่ยใยของจุลินทรีย์จิตอาสามันจะเป็นใยสีขาวขึ้นเมื่อไหร่แสดงมันชื้นเขย่าเขย่าแล้วเปิดฝาทิ้งไว้ให้มันระเหย แล้วปิดเก็บไปอีกนานแสนนานและนำไปใช้พอยุบก็เหมือนเดิมเอาข้าวสารข้าวไรซ์เบอร์รี่โดยเฉพาะข้าวที่มีอะไรนะ มีจมูกข้าวยิ่งดีฮะ
ไม่
ปลายข้าวข้าวสามสี
ซื้อจมูกข้าวมาคนใส่
นี่คือธรรมะจัดสรรข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาให้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้นานเดี๋ยวได้มาเป็น
ไม่ทำได้นะ
โอเคเลย
เอามาทำไอ้จุลินทรีย์แห้ง
นะครับ
กินไม่ทันกินวันละนิดละหน่อย
จุลินทรีย์แห้ง อันนี้มันหยอดไว้ก็เขย่าไว้ด้วย
ทีนี้ ถ้าเรามีถึงแต่ตัวผมไม่อยู่เรามี YouTube
ค่ะ
ย้อนไปแล้วก็ยก
คำถามอะไรก็จะ
หูถามผมเคล็ดลับ
เพราะว่า มีไลน์ถึงกันแล้วก็ยิงคำถามไปเพราะว่า ไม่ต้องอยู่กับโทรศัพท์ก็ได้
ใช่ใช่ถามทางไลน์ก็ได้เขียนด้วย
ส่วนใหญ่จะ ใช้ข้อความเสียง
ข้อความเสียงได้
ค่ะ
ผมบางทีจะตอบเป็น VO ให้เลยให้ชัดๆเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับและเมื่อใด
อนุโมทนาบุญ
และเมื่อไหร่ที่นี่ ต้องการ จะจัดงานหรือจะมีอะไรโครงการใหญ่ๆอะไรก็ขนเอารถไปขน เอารถไปขนไปอะไรไปเอานำมา
ไม่ถ้าหากว่าเราสามารถรวมกลุ่มกันมาสัก20 คน
ครับผม
มาอีกได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดียินดีหรือจะไปเที่ยวบ้านผมก็ได้นะ
เพราะว่าวันเนี้ยไม่มาเพราะว่าเขาทำงานกัน
<laughs> ครับ
พวกที่อยู่ในโรงพยาบาลนะเขาสนใจเยอะอยู่ค่ะ
ครับผม ทีนี้คุณป้าช่วยอธิบายนะ ผมฟังไม่ทันตอนนั้นน่ะสำนักปฏิบัติธรรม ธรรมประภาและ
จันทประภา
จันทประภาเนี่ยนะครับก็จะมีเครือข่ายของคุณป้าเนี่ย ประมาณในประเทศไทยมีที่ไหนบ้างครับ
ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ10 14 15 ศูนย์ค่ะ
14เช่นศูนย์ที่ไหนบ้างครับ
ศูนย์แรกเนี่ย
ครับ
ธรรมกัมมลาปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
ค่ะ และศูนย์ที่สองธรรมอาภาพิษณุโลกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
พระอาภาพิษณุโลก และก็ ธรรมสุวรรณา
ครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ธรรมธานีอยู่กรุงเทพ
ครับ อยู่กรุงเทพ
ค่ะ แล้วก็ ธรรมะ ศรีมันตะ
ศรีมันตะ
อุดร
อุดรธานี
ค่ะ แล้วก็ธรรมะ กาญจนา
ครับ
เมืองกาญ
เหมือนกาญจนบุรีโอ้โหว่าเกือบทั่วประเทศแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ ไม่ธรรมะ อะไรอยู่อุดรเนี่ยธรรมะเมื่อกี้นี้ ศรีมันตะ <laughs> คนแก่
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเอาคร่าวๆโปลาโน
เอา ธรรมะโปลาโนโทษค่ะอยู่ อะไรล่ะ นครศรีธรรมราช
อ๋อนครศรีธรรมราชครับ
ตอนนี้ก็ธรรมะปุเนติ
ครับ
อยู่อุดรธานี
ธานีครับ
ธรรมะปัทวี
ครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรีโอ้
ตอนนี้ธรรมะภูวนะ
ครับ
วารินชำราบอุบล
อุบลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ธรรมะ ลังสีมา
ธรรมะรังสิมาที่รังสิตคลองสี่
รังสิตคลองสี่ทราบแล้วล่ะ
จำได้ เริ่มได้แล้ว แล้วก็ที่ออสเตรเลีย
อ๋อออสเตรเลียเขามีอยู่ประมาณ5-6แต่ที่เคยไปนั่งด้วยนี่คือธรรมะรัศมี
โอ้ รัศมี รัศมี
แล้วก็กัมพูชาในตรงนี้ก็ธรรมะ รัตติกา
ธรรมรัติกา
ธรรมะ อะไรล่ะ อังกอระ
อังกอระ
อยู่ที่นั่นแหละปราสาท
เขาพระวิหาร
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่พระวิหาร
ตอน
อังกอระคือนครวัดนครธม
นครวัดนครธม
อ๋อนครวัดนครธมครับผม
แล้วก็ธรรมะกัมโปจากัมโปจาอยู่ที่กำปงจาม
ครับ ครับ
ที่อันนี้อยู่ในกัมพูชาใกล้กับเรา
ครับ เนี่ย
แล้วก็มีทุกประเทศนะคะ
ครับ อืมครับผม
ก็คงจะเกือบทั่วโลกอะ
กดทั่วโลกเลย
แม้แต่ที่ มองโกเลียก็ยังมีเลยอาจารย์ใหญ่ของเราเคยไป conduct course ที่นั่นเกือบตายหนาวมาก
อ๋อ อ๋อครับผมครับ แล้ว
ที่อินเดียเนี่ยคือต้นแบบเขาอินเดีย
ครับ
ธรรมคีรีธรรมะ ตะโปวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ ยินดีนะครับคุณป้า
ค่ะ
เราจิตอาสาพระราชทานเรายินดีที่จะ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มของ
เป็นจิตอาสาด้วย
จิตอาสาที่อาจจะยังไม่เต็มรูปแบบแต่ว่าตั้งใจที่จะช่ว
<laughs> นี่เห็นไหมเราได้ เราได้ <laughs> เราได้ทีมจิตอาสาแล้ว
ยลดโลกร้อน
นั่นเรามาช่วยโลกกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณป้านะ แล้ววันนั้นอ่ะคุณป้าที่โทรมาครั้งแรกอ่ะบอกให้ผมเตรียมรับบุญเพราะคุณป้าเพิ่งออกจากกรรมฐาน
ค่ะ
แล้ววันนี้ อยากดักได้บุญจากคุณป้าน่ะทำไงดีฮะ
ค่ะ ก็
ถอดหมวกทุกคนพนมมือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะบุญกุศลที่ป้าได้ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบัดนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านได้รับกันไปโดยทั่วหน้านะคะขอให้มีความสุขมีความสงบได้พบกับความหลุดพ้นค่ะ
สาธุอนุโมทามิ โอ้ ป้าว่าไงนะครับ
ว่าอยากจะมีชุดนี้
ชุดจิตอาสาพระราชทาน
ใช่
ไม่ยากครับคุณป้าไปที่อำเภอ ทุกอำเภอ ในประเทศไทยเราเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณป้าไปที่อำเภอไปสมัครจิตอาสาที่อำเภอห้องทะเบียนแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะทำให้ป้าขอบัตรประชาชนชื่ออะไรต่างๆแล้วเมื่อชุดจิตอาสามาเขาจะโทรหามาแล้วคุณป้าก็ไปรับชุดจิตอาสาพระราชทานง่ายๆแค่นี้เองครับทั่วประเทศที่อำเภอ
ไม่ เผื่อว่าตรงนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
แจก
ครับ
จุลินทรีย์จิตอาสาเนี้ย
ครับ ครับผม
เพื่อก็แจกในนามของ
ครับก็ชวนเพื่อนๆนะ ชวนเพื่อนๆไป ที่อำเภอไปสมัครกันจะ
อำเภอ เดี๋ยวทำไอ้นี่ให้ได้เรื่องได้ราวแล้ว
ได้ฮะมีอะไรก็ถามผม
ก็บอกไปเลยว่าใครต้องการคนที่อยู่ในโป่งน้ำร้อนเนี่ยมารับได้เลยแต่ต้องโทรมานัดหมายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ สำหรับตัวนี้ผมเป็นห่วงอยู่อย่างคุณป้าอย่าเพิ่งให้ใคร
ค่ะยังไม่ให้อยู่แล้วไม่ใช้ให้มันเต็มที่ของตัวเอง
ขยายก่อน ใช่ถูกต้องไม่งั้นผมไม่ขนมาแป้รถ600 ลิตรขับไปนี่รถพวบห้าพวบห้าพวบห้ามเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งให้แล้วก็ทำตามนี้มีอะไรก็สงสัยโทรผมนะครับ
หนัก ค่ะยัง ต้อง ค่ะต้องให้มั่นใจก่อน
ครับ ครับผมขอลากลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
บุคคลในเรื่องที่เขาเล่า
อ๋อบุคคลในเรื่องคือลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ยักษ์อ่ะท่านเป็นวิศวะแล้วก็ดูแลต่างประเทศอะไรต่างๆท่านอยากจะเอาตัวนี้ไปจัดการขยะต่างๆแต่เนี้ยท่านเข้าใจว่ามันเป็นจุลินทรีย์จาปลวกท่านก็ไปบอกให้พ่อเอาจุลินทรีย์ตาปลวกมาทำกัน สรุปว่ามันดับกลิ่นไม่ได้มันไม่เป็นอย่างไม่เป็นอย่างของลุงออสท่านก็เลยเดินทางมาที่บ้าน เดินทางไปนั่งก็เลยมาได้จุลินทรีย์ท่านก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าท่านไม่รู้ท่านให้พ่อท่านคนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ตัวนี้แล้ว วิธีของมันคือการขยายด้วยตัวมันเองมันจะไม่มีสูตรนะครับเอาตัวมันเนี่ยขยายต่อไปแล้วถ้าเกิดตามสูตรที่บอกอย่าลืมเก็บส่วนหนึ่งไว้ก่อน เพื่อทำจุลินทรีย์ชนิดแห้งตลอดไป แล้วต่อไปนะพอผลิตเยอะเข้าชำนาญเข้าผลิตจุลินทรีย์ชนิดแห้งแจกญาติโยมซะเลย พร้อมกับขวดเล็กๆคู่กันไปจะเป็นอะไรที่ได้แล้วสำหรับจุลินทรีย์ที่ได้แห้งเนี่ยเขียนกันอธิบายการใช้มันซะเลย แล้วแจกให้ญาติธรรมที่มาโลกเราก็จะ ปลอดภัยเรื่องภาวะโลกร้อนต่างๆ
แต่ จุลินทรีย์ แห้งเนี่ยมันจะใช้โดดๆไม่ได้มันจะต้องมีตัวนั้น
ใช่ฮะมันจะใช้คู่กัน
สำคัญ
พยายามจะเอามาทำผสมค่ะมันไม่ใช่มันไม่ได้เท่ามันอย่างนั้น
เป็นตัวไปเพิ่มเฉยๆเพิ่มปริมาณ
ใช่ มันเหมือนมันขา
เพิ่มกำลัง
ดบาซิลัสหรือมันขาดข้าวหมากหรือว่ามันขาด อะไรที่มันมีส่วนผสมภายนอกเพราะนั้นถ้ามันใช้คู่กันแล้วมันจะ work มากเลย ตัวนี้เองเพราะนั้นต้องไปคู่กัน ถ้าไปชนิดแห้งอย่างเดียวคนคงผลิตขายก็ใหญ่แล้วตอนนี้
คือหมายถึงว่าแล้วต้องใช้ในปริมาณน้อยด้วย
น้อยๆแต่งเข้าไปเฉยๆฮะ
คะ
คือน้อยมากก็ได้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ถ้ามากมันเปลือง
อ๋อ
<laughs> ใช้น้อยก็พอมันเห็นผลได้เร็วนะครับ สุดท้ายแล้วก็ผมหมดภารกิจใช่ไหม ผมจะต้องเดินทางกลับ
มาไกลมาก
น
เดี๋ยวหนูอยู่นครปฐมกันแถวไหนคะ
ครปฐม
พุทธมณฑล
ครับ
ฮะ
เทศบาลตำบลศาลายาอำเภอ
อยู่พุทธ
พุทธมณฑลนะครับ
พุทธมณฑล
มณฑลอ๋อก็คืออยู่ด้วยกันอยู่ศาลายาน
อยู่ติดกับมหาลัยมหิดลอยู่อาคารอยู่
ก็คือ
ไม่เพราะลูกอยู่ที่อยู่นครปฐม
หอ ค่ะ
ครับ
ร้านถ่ายรูปดูดี
ครับอ๋อ
อยู่ใกล้ๆกับองค์พระประถม
อ๋ออยู่ในตัวเมืองใช่ไหมคะอ๋อ
เดี๋ยววันหลังมีกิจกรรมเผื่อไปเยี่ยม <laughs> ไปอุดหนุนบ้าง
น่ะลูกชายคนโตดูดี
ร้านถ่ายรูปใช่ไหมคะอ๋อดู
ครับ
ร้านถ่ายรูปค่ะ
ดีดูดี
ครับ
ร้านถ่ายรูป
ร้านถ่ายรูปดูดี
ดูดีนะ
ดูดีดูดีสตูดิโอ
<laughs>
ดู
ครับ
ค่ะ
ดีสตูดิโออ่า
ครับครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางเพราะว่าตั้ง4 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึง
แล้วเดี๋ยว
นะครับ ฮะ
มื้อกลางวันเลือกร้านอาหาร
ไม่เลือกไม่เป็นไรเรามาเนี่ยเราเป็นจิตอาสาเราไม่รับอะไรทั้งสิ้นเราไปหาทานเราเอง
ค่ะเดี๋ยวแต่ตรงนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของที่อยู่ในครัวไม่อยู่
นะครับ ฮะ
ในสวนครับแล้วยังไม่ได้ทานน้ำกันเลย
<laughs>
เตรียมน้ำ
ผมไม่คิดจะมารับอะไรนะฮะมาเพื่อให้
อันนี้คื
ฮะ
อใบเหลียงหนูรู้จักใบเหลียง
รู้จัก
ที่เป็นสุดยอดของผัก
อ่า
รู้จักค่ะ
ครับครับ
เนี่ยเขาปลูกเอง
ครับ
ค่ะเขาปลูกไว้จำหน่ายด้วยแต่
ค่ะ
ที่เขาเจ้าตัวไม่ได้มาเพราะวันนี้ทำงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับผม ครับครับ
นี่ของคุณแจงนะคะเอาไปแบ่งกัน
สาธุสาธุเอา หนูสองคนไปแบ่งกันผมกิ
ถ้
เป็นของมีค่า
หนูช่วยรับ
ต้มกะทิอร่อย
ทับทิมเป็นของมีค่ามาก
หนูช่วยรับ
ต้มกะทิอร่อย
ช่วยรับว่าวันนี้ได้ต้นไม้ฮะ
มาต้น
คุณป้านี่รู้ใจว่าผมไม่รับเงินไม่รับทองไม่รับอะไรให้เป็นต้นไม้นี่ไป
รู้แล้วว่าจิตอาสา
ปฏิเสธไม่ได้ถ้าเป็นต้นไม้นี่ ท่านผู้ชมครับนี่คือต้นทับทิมอินเดีย
ค่ะ
นะฮะ
เม็ดจะแดงเข้ม
แดงเข้มเลย
ลูกไม่ใหญ่เหมือนกับไอ้ของจีนของเวียดนามลูกจะเล็กหน่อยแต่แดงหวาน
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ
เอาละครับสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตเดินทางกลับนะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ก็ สาธุสาธ
ขอให้ทุกท่านุมีความสุขค่ะมีความสุข
ครับลากลับก่อนนะครับ
แข็งแรงไร้โรคาพาธมาเบียดเบียน
สาธุ
ค่ะ